ยืนหนึ่งอาจารย์สอนธุรกิจออนไลน์ของไทย คุณสวย นัฐประสรคว้ารางวัลระดับเอเชีย World Class Award 2022 เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา สมาคมพัฒนาศิลปาชีพ นำโดยดร.ณัฐพล อัคกาญจนา นายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และคุณจุงแจมุน ประธานภูมิภาคเอเชีย สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้และประเทศพันธมิตรทั่วโลก ร่วมกันจัดงานมอบรางวัล ประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่ององค์กร และบุคลากรในด้านต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน กับรางวัล World Class Award 2022 ภายในงาน World Health and Beauty 2022 ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร และบุคคลที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล คืออาจารย์สอนธุรกิจออนไลน์ชื่อดังของเมืองไทย อาจารย์สวย ณัฐประสร ฉัตรธนสร ที่ล่าสุดยังได้เขียนหนังสือสอนการยิงแอดเงินล้าน 21 เคล็ดลับ ให้ประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์อีกด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่เป็นตัวแทนของบริษัท The Icon Group นะคะ เป็น CEO ที่ได้รับรางวัล World Class ในวันนี้ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่วันหนึ่งมีลูกศิษย์เดินมาหาเรานะคะ แล้วบอกว่าวันนี้เขามีรายได้มากขึ้น วันนี้เขามีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยตั้งใจนะคะ ในปีที่แล้วรวบรวมความรู้ทั้งหมดมาอยู่ในหนังสือ 2 เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับเคล็ดลับทั้งหมดในการยิง ad โฆษณา ตอนเปิดสอนใหม่ๆค่ะ หลายๆ คนมาถามว่าอาจารย์ตามไม่ทันเลยค่ะมีขั้นตอนอะไรให้ดูไหม เราก็เลยรวบรวม 21 เคล็ดลับนะคะสำหรับการยิง ad โฆษณามือใหม่เนี่ยต้องเรียนเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก และนี่ก็เป็นต้นเหตุนะคะของเป็นใบเบิกทางที่ให้คนธรรมดากลายเป็นมืออาชีพในการขายออนไลน์ค่ะ จนมารับรางวัลในวันนี้ค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
แน่นอนว่าในเรื่องของหนังสือเคล็ดลับขายดีสูตรลับยิงแอดเงินล้านแบบนี้เนี่ยใครก็อ่านก็ได้ใช่ไหมคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะสำหรับมือใหม่เลยไม่เคยทำคุณก็เรียนรู้ได้ค่ะ เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ค่ะ เพราะสวยเชื่อว่าโลกออนไลน์ในยุคนี้ค่ะ ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นทางรอดเลยสำหรับทุกธุรกิจค่ะ และที่สำคัญนะคะ ระหว่างเปิดหนังสือไปด้วย ตอนนี้เรามีคลาสสอนสด เอาแบบจับมือทำเลย เปิดหนังสือไปด้วยเรียนไปด้วยแบบนี้ค่ะ จะได้เริ่ม step หนึ่งนะคะ นับหนึ่งไปถึงล้านได้อย่างถูกต้องค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสำหรับมือใหม่นะคะ สวยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าถึงออนไลน์แล้วจะรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีค่ะ บางคนหยิบมือถือขึ้นมาสั่งอาหาร ซื้อเสื้อผ้าค่ะ มันอยู่ในรอบตัวของเรานะคะ เพียงวันนี้เปลี่ยนจากการเป็นผู้ซื้อนะคะ หันมาเป็นผู้ขาย สวยเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งตลาด อีกหนึ่งโอกาสให้กับสำหรับทุกนักธุรกิจทุกคนที่อยากเริ่มต้นนะคะ ในการขายของออนไลน์ค่ะ เป็นยุคที่ดีที่สุดเลยนะคะ มันเป็นยุคที่ หมดโอกาสละสำหรับนะคะ คนที่คิดว่าต้องใช้เงินทุนเยอะๆนะคะ สวยว่ามันไม่ใช่ยุคปลาใหญ่กินปลาเล็ก ยุคนี้คือยุคของปลาเร็วกินทุกปลาเลยนะคะ เรียนรู้ก่อนนะคะ เข้ามาศึกษาก่อนมีโอกาสมากกว่าแน่นอน และสวยเชื่อว่าโลกออนไลน์จะเติบโตมากกว่านี้อีกเยอะมากนะคะ ในอนาคต ยังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาเรียนคลาสสอนสดแบบจับมือทำรวมถึงได้รับหนังสือเล่มนี้ไปศึกษานะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะที่ Line แอดมีเครื่องหมายแอดนำหน้านะคะ @as98 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแอดมีเครื่องหมายแอดนำหน้าค่ะ @as98 หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0922828955 ยินดีค่ะ เดี๋ยวจะมีแอดมินครูพี่เลี้ยงนะคะ ติดต่อกลับไปค่ะ
แน่นอนว่าสูตรสำเร็จวันนี้มีราคาโปรโมชั่นสำหรับการเริ่มต้นที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ไหมครับคุณสวยคะ
โอ้โห ถ้าถามแบบนี้ต้องให้ละนะ <laughs> ปกติเนี่ยราคานะคะคลาสสอนสดบวกหนังสือนะคะ เล่มละ 690 บาท เรียกว่าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลานั่งงมละ แต่วันนี้ค่ะพิเศษสำหรับใครที่กำลังดูรายการอยู่นะคะ 1 เล่ม 690 นะคะ ไม่ขายค่ะ วันนี้แอดเข้ามานะคะ คุณจะได้ในราคาแค่ 299 และไม่ได้แค่เล่มเดียวค่ะ แถมอีก 1 เล่มด้วยนะคะ เป็นคู่มือนะคะ รวม keyword กลุ่มเป้าหมายที่มีมากกว่า 3,600 คำไม่ต้องเดา สรุปนะคะ 2 เล่มนี้นะคะ บวกคลาสสอนสดนะคะ ไม่ได้ขายราคาหลักพันค่ะ เหลือแค่ 299 บาท เอาไปซีล็อกยังแพงกว่านี้เลยนะ ดังนั้นรีบติดต่อเข้ามานะคะ พิเศษสำหรับ 100 ท่านแรกที่กำลังดูรายการอยู่ค่ะ ค่ะสวยเชื่อว่านะคะ นี่เป็นยุคของมืออาชีพ ไม่ใช่มือสมัครเล่นแล้วนะคะ ดังนั้นมาเรียนรู้การขายออนไลน์แบบเป็นมืออาชีพนะ มาเรียนรู้กับบริษัท The iCon Group ค่ะ บริษัทที่มีความพร้อมในเรื่องของสินค้า และโรงเรียนสอนการขายของออนไลน์ให้เป็นมืออาชีพ เริ่มต้นนับหนึ่งไปด้วยกันสำเร็จไปด้วยกันนะคะ